เฮ้ยนั่นมัน zontes ทุกคน zontes โอ้โห zontes อะ โหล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 โจโจสวัสดีครับอยู่กับผม Phat พาไปสวัสดียามเช้าอะ แปดนาฬิกาสี่สิบหกนาที ออกกะดึกแล้วเลิกงานวันที่สี่วันนี้ กับบรรยากาศเย็นๆนะเช้านี้ เช้าวันเสาร์วันนี้บรรยากาศก็จะดูคึกคักหน่อยฮะ คึกคักในที่นี้หมายถึงทีมงานผมนี่แหละ <laughs> เลยเวลานี้ก็ไปก็น่าจะโล่งแล้วแหละ เอ้ารถคันนี้มายังไงเนี่ย <laughs> ย้อนสอนอีกแล้ว โอ้ วัยรุ่น สร้างตัว บรรยากาศยามเช้าที่อมตะนครนะขี่ไปเล่าไปกับ Forza สามศูนย์อีกเช่นเคย มาดูกันสิว่าเช้านี้เราจะเจออะไรบ้างฮะระหว่างทาง มอเตอร์เวย์คึกคักครับเช้านี้ แดดแรงมากเช้านี้ ฟ้าเปิดแล้ว อืมลมค่อนข้างแรงอะ ผมขี่แค่แปดสิบเก้าสิบเองเนี่ย ลมปะทะตัวแรงมากฮะ เราต้องยกคิ้วขึ้น อ่า เออโอเคอยู่นะ ถือว่าดีเลยฮะ ไล่ฝุ่นออกนะฝุ่นมันติดอยู่ตรงบริเวณซอกมันนะซอกที่คิ้วอะ อ่ะเอาลงขึ้น อ่ามันต้องปะทะฮะมันต้องมีลมมาปะทะหมวกเรา โอ้แดดแรงจริงอะเช้าเนี้ย ถ้าไม่ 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 <laughs> ไม่อะไรหมายถึงถ้าไม่อยู่ข้างนอกเนี่ยบอกได้เลยว่าเสียงเสียงแรงมากตัวนี้เสียงดังมากอะ เสียงลมนี่โอ้โหฟู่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 เลย น่าจะฟังไม่รู้เรื่องเลยถ้าไม่อยู่ข้างนอกอะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เกิดอะไรขึ้น วีหวอวีหวอแต่เช้าเลย โอ้เช้านี้ต้องเอา หมวกด้านในลงอะ ไม่ไหวทุกคนแดดแรงมากอะเช้านี้เออค่อยอย่างซั่วนะ คิ้วหน้าของหมวกกันน็อกรุ่นนี้เนี่ยมันเป็นสีใสทุกคน มันไม่เหมือนตัวเก่านะตัวเก่าผมมันเป็น ฟิล์มอะจะออกสีรุ้งๆหน่อยมันก็เหมือนกรองแสงให้ด้วยแต่ตัวนี้มันเป็นแบบใสเลย ก็แบบนี้เลย มันจ้าซะเหลือเกินนะ หอมไก่ย่างอะ แต่ว่าวันนี้ซื้อกับข้าวมาแล้ว ใครมาทำอะไรเนี่ย โอ้ผู้สาวอะ <laughs> สาวจริงหรือเปล่านะ ผักข้างทางนี่แหละอร่อยอะ <laughs> ช่วงนี้ก็ต้องประหยัดนะฮะ แต่ละโรงงานก็น่าจะไม่มีโอทีอะ ของผมมีก็ไม่ทำอะ <laughs> ผมโคตรขี้เกียจเลย ไม่ต้องทำอะแต่เราคิดว่าเงินเดือนของเราเนี่ยมันพอแล้วไม่ต้องไปทำมันนะโอ้เหนื่อยอะ เก็บแรงไว้มีชีวิตสู้ต่อไป เฮ้ยก้ำกึ่งเหลือเกิน เอาไป โอเค เดือนนี้ก็เดือนสิบแล้วอีกสองเดือนเองแป๊บเดียวก็จะปีใหม่แล้วโอ้ไหวมากแล้ว ถ้าเข้าเดือนสิบแล้วแป๊บเดียวทุกคนแค่ลมหนาวลงมาเนี่ยก็ทำให้เรารู้สึกว่าใกล้แล้วใกล้จะปีใหม่แล้ว บรรยากาศมันได้อะ อีกหนึ่งอาทิตย์นะทริปประจำปีนี้ของเราก็จะเริ่มขึ้นแล้ว วันที่ยี่สิบ ยี่สิบสองอะ ออกเดินทางวันอาทิตย์ เอ๊ะวันจันทร์สิออกเดินทางวันจันทร์นะ ผมหยุดอาทิตย์จันทร์ ก็พักก่อนหนึ่งวันนะ แล้วก็เดินทางต่อ โอเค เส้นทาง เหมือนเดิมฮะ รถคันนี้เป็นไรเนี่ยเสียเหรอ รถยังใหม่เลยก็เสียไวแท้ ไฟแดงอะไม่ต้องรีบเช้านี้ เออวันนี้วันหยุดวันเสาร์นะวันนี้เขื่อน เขื่อนป่าสัก เขื่อนป่าสัก <laughs> เขื่อนอะไรเนาะนครนายกเนี่ยเขาเปิดน้ำหรือเปล่าไม่แน่ใจวันนี้เขื่อนขุนด่านนะโอ้ โอ้นั่น Forza ทุกคน เอ๊ะ Forza ทรงลุงอะ เดิมๆวะเดิมๆ เดิมๆนี่สีดำนี่มันโหดมากเลยนะดูดิ ผมชอบตรงเนี้ยด้านข้างกันตรงเนี้ย มันเป็นเงาอะผมชอบอะ ว่าจะเปลี่ยนเป็นแบบเงานะ รถผมจะได้ดูหล่อขึ้นหน่อย สองคันเนี้ยข้างหน้า อีกคันหนึ่ง ทำเบาะมาแล้วอีกคันหนึ่งเดิมๆอะ สีดำทั้งสองคันเลย สายมือน่าจะเป็นตัวสามร้อยหรือเปล่าฮะแคร้งสีน้ำเงินเฮ้ยแคร้งสีเงิน โอ้ ฝั่งนู้นยังหล่ออะ โอ้โห สีเดียวกันกับผมเลยล้อสีชมพูหวานเจี๊ยบ โอ้นี่มันจีออนโน่เนี่ย จีออนโน่แต่งอะ สายเขียวอะสายเขียว เน้นสีเขียว โอ้เขาเข้าร่มนะนะ แต่ว่าเราก็ เราไม่เข้าร่มหรอก เราต้องรับวิตามินนะ เฮ้ยข้างหน้า Xmax ทุกคน อืมไฟท้ายที่แสนจะอลังการของเขา บึ้มบึ้มเลย เเจอคันนี้อีกแล้วสวยอะสีดำเนี่ย ปีสองพันยี่สิบสามมีหรือเปล่าไม่แน่ใจ ปีสองพันยี่สิบสามมีสีของผมสีแดงเขาเรียกแดงอะไรไม่รู้ แดงเลือดหมูเหรอ แล้วก็สีอะไรอีกเนาะ <laughs> เฮ้ยนั่นมัน zontes ทุกคน zontes โอ้โห zontes อะ โอ้โห ตัวเป็นๆนะครั้งแรกอะ เฮ้ยถือว่าหล่อเลยนะเนี่ย ด้านหน้าเขาหล่อมากนะเมื่อกี้ เสียดายนะสงสัยจะไปออกทริปอะเมื่อกี้ เขื่อนขุนด่านหรือเปล่าเนี่ย ไปดูก็เปิดน้ำอะ โอ้ครั้งแรกนะที่ผมเจอ zontes อาการก็จะเป็นแบบนี้แล้วโอ้ยังไม่เคยเห็นตัวเป็นๆนะวันนี้ก็ได้เห็นตัวเป็นๆแล้ว โอ้ ถือว่า หล่อเหลาเอาการนะ แน่ <laughs> แต่ผมไม่ชอบช่วงแฮนด์มันนะช่วงแฮนด์มัน มันดูยังไงไม่รู้มันดูสูงไป โอ้ยแต่ข้างหน้าเขาหล่อมากเมื่อกี้ แต่ก็หล่อสู้ Forza ไม่ได้แล้ว <laughs> มันก็หล่อคนละแบบเนาะแล้วแต่คนชอบอะ อ่ะเช้านี้กับสามหนุ่มอะสามร้อยซีซี Xmax Forza Forza ฮะ คุยกันต่อฮะ zontes เสียดายนะเลี้ยวไปฝั่งนู้น ถ้ามาฝั่งนี้จะได้ ตามดูซะหน่อยว่าไฟท้ายสวยไหม ยังไม่เคยเห็นของจริงฮะเห็นแค่ใน YouTube อะ จัดว่าเอาเรื่องเหรอเนี่ย คันใหญ่มากเมื่อกี้ ใหญ่กว่า Forza น่าจะ พอประมาณนะ ประมาณนิดหนึ่งอะ เห็นจัดทรงแล้วก็โอเคอะสวยดี โอ้ ตัวแรงอะตัวแรงอะ อืม Forza ซิ่งอะเมื่อกี้ แต่ท่อเดิมนะ ยังไม่ลั่นสักเท่าไหร่อะ นี่แหละผมชอบ <laughs> ผมชอบแบบนี้แหละสบายหูดีอะ แต่ว่าถ้าเป็นรถวัยรุ่นนี่มันต้องลั่นนะผมก็ไม่ใช่วัยรุ่นหรอกอยากได้แบบท่อแต่งอะแต่ว่าเสียงไม่ดังอะอยากได้แบบนั้นแหละ เน้นทรงไว้ก่อนนะเน้นทรงสวยเฉยๆ เช้านี้ก็ หลายหนุ่มหล่อนะ Forza ก็หลายคันนะเมื่อกี้เนี้ย หนึ่งสองสามสามคันนะเช้าเนี้ย แต่พระเอกเราคือ zontes นะวันนี้อู้ได้เห็นตัวเป็นๆแล้ว หล่อหล่อ หล่อเอาเรื่องเลยอะ ชลบุรีมีแล้วครับหนึ่งคันนะเจอแล้ว อ่ะโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ